เออ นั่นเด่เรามาเรา
เออ
<laughs>
ว่าไปตีไก่บ่มื้อเนี่ย
เออบ่ได้ไป
เมื่อเนี่ยเขาบ่ตีว่าสั้น
อย่างนั้นล่ะแต่เขาเขายังตีซุมื้อสนุก
<laughs> โอ้ยเขามานั่งถ่าเจ้าเจโดนเรา
เออ
โอ
มัน้นั่งทานพ่อใหญ่แฮ็ก
ถอนอยู่บ่ถอนอยู่บ่
อืม
อืม เขาว่าถอนบ่เขาว่าถอนแม่มันแน่หรอก
หน้าแดงหุ่นหุ่นนะ
โอ
เออเออ
เจ้า <laughs> เป็นหยัง
้ยข่อยก็เมามาแต่คุ้มพุ่นน่ะ
เออเออ
อยู่ดีไม่แห้งพ่อใหญ่เว้ยมีแต่คนลิ้นให้เนาะ
เออจังสั้นเดียว
เออเออ
โอ้ยสงกรานต์ลูกหลานเขามาแต่กรุงเทพกรุงไทย
โอ้ยอันชุ่มผู้หญิงแม่เด็กน้อยผู้สาวหัน
เออ
กะสมาเต้นคักเต้นแน่แท้โอ้ย
โอ้ยเขา
<laughs> จักลูกหลานผู้ใด
โอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวไปลอยไปทางหลังมันอยู่
โอ้ย
เอ้ยกองแต่ดากมัน
ว่าเราบ่เคยเห็นเนาะสมัยตะกี้บ่มีเด้อเต้นจังซี่
โอ้ยจะเก็บไม่ได้นั่นเนาะมันยังได้เสีย
อืม
เงินไม่
แม่นแล้ว
เออ
ตีกอง
เออ
เล่นนอนเขาเอิ้นเล่นนอน
เออ
ซุมื้อนี่จักเป็นหยัง
เออ
เต้นตากิโลฉันตัวตะกี้
เออ
เออ
โอ้ยชูมือนี่เขาปะแป้งอะนะเบิ่งอัน มอเตอร์ไซค์แล่นมากสิหุ่มใส่เป็นสิบเป็นเช้าหั่นแหม่
โอ้ย
เออ
เพราะว่ามันเพี้ยนนั่นแหละประเภทนี้ก็ได้ ไอ้คนรู้สึกเมาเลยพญาฤาษีจะเมาอยู่ป่ะ
เออธรรมดา นี่หน่อยๆละ
โอ้ย
ธรรมดาเล่าคนละ
อืมอืม
เออเมาเมาก็ยุ่งเส้นหรอกแต่ว่าเจ้าน้อยก็รับเลยเออ
เออ เอามึงพอเป็นอหย่างกูคือได้ข่าวว่าไปอยู่น้ำผัวใหม่
ก็จังว่าผัวใหม่ฮะมันตีหนูยังว่าพ่อใหญ่ไม่ใหญ่
อันมีอันมันบอกมีจักผัวบ่อยู่เดี๋ยวนี้
เอา
มีสองผัว
โอ้ผัวก่อนป้ากัน
จ้า
โอ้ยแต่ค่อยก็ได้ไปเว้าความมันอยู่วังป่ากันนั่น
เว้ย
ว่าผัวตีไก่
จ้า
มันก็ไปน้ำพ่อใหญ่นี่ตัวน้ำวงตีไก่
นี่ดิผู้ตีไก่ก็ได้เอาคือว่าเปิดอิ่มเขาคักแท้คนตีไก่หั่น
เออ เออ
ก็จังว่าค่อย
คำกับบ่หลับบ่นอนตื่นเช้ามาคั่วจะไก่
เออ
อืม
อันเมียบ่คั่วจักเทื่อพะนะ มันเป็นหยังเป็นหยัง
เออ
เบื่อ ว่าเขาตีไก่เบื่อคนตีไก่มาเอาคนใหม่มันก็สิเป็นหยังอีกเฮ็ดเนี่ย
อืม
มันบ่ตีดอกไก่หันมันตีหนูนี่คุมตาเนามานี่
โอ้ยว่าซั่น
โอ้ยผัวใหม่บ่ตีไก่
โอ้มันตีคน
จ้า
ห่วยแห่งนักเก่าแล้วบัดนี้
เอา
จังว่าค่อยอยากกันพาหนูไปว่าเอาผัวหนูขึ้นมาแน่สนอก
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะเฒ่า
ไว้ ก็ได้ได้ถามพ่อใหญ่ฤาษีได้เด้
เออ มันไปน้ำพ่อใหญ่นั่นตัว
ก็สิบ่เห็นกันบ่ครับอันพ่อใหญ่ฤาษีหั่น
มันท่านได้ได้เมียใหม่ไปถามเราเบิ่งติล่ะ
เออ
เออพ่อใหญ่อันเจ้าเห็นผัวค่อยอยู่บ่
ห่วย
อันคันเจ้าเห็นแล้วค่อยฝากความหาลาวเด้อเด้อ
เออ
เออ
ว่าค่อยยังขึ้นฮอตคิดถึงเรา
เออ
ว่าสิกลับขึ้นมาเอากับเราอยู่
เออ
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 ฝากความเด้อเด้อ
เออ
เออ
เอา ตีไก่กะช่างมันตี
จ้า
นั่น
เจ้าเราคือเก่าแหละ
โอ้ยพ่อใหญ่ฤาษีก็เออเออเนาะเนาะ
เออ
ถ้าแล้วเราเมาเด้น่ะ
เมาก็อยากค่อยเชื่อเรา
เราสิจำได้บ่ล่ะเขาบอกมึงหั่น
จำได้
บ่ ไอ้เราเมาเด้หั่น
อันสรุปนะหัน
โอ้สิขึ้นหาผัวเก่า
คันบ่ จ้า
ผัวใหม่นี่มันบ่ตีไก่แต่มันตีมึงว่าติ
จ้า
ห่วย
นะ
แนวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ฉันแล้วเพิ่นว่าอั่นมันถือกบงเลือกแล้วมันถือกบง
โอ้ยเอาเขาจะเอาคืนบ่ล่ะผัวเก่าหั่น
พระ
เออ
เมื่อเขาได้เมียใหม่แล้วติ
เขาได้ยินข่าวว่าบ่ทันได้เอา
บ่
โอ้จันละ
แต่ว่าเมื่อแลงนี่แหละพาค่อยไปเนี่ยค่อยอยากได้ไวๆนี่
อืม
ห่วยมันจะเอาง่ายไปเอาขึ้นง่ายขึ้นได้ปานนั้นบ่ยาย
เออก็ถามมันเบิ่งแล้วมันคือบ่โทรหามันจัน
บ่ค่อยบ่โทรค่อยสิไปเลย
เออ
ห่วย
ไปหาเราฮอดเฮือนรถ
ผัวใหม่มึงบอกกันแล้วบอกกับผัวใหม่มึงหั่น
บ่เว้าค่อยสิปากับมันแล้ว
อืม
จะมา
มันบ่ดี
จะมาตีกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่จะบอกต้นเรื่องมันจะว่าอีกแล้ว
บ่แต่มานี่ค่อยก็รักมาเด้พ่อใหญ่
ห่วย
เออนั่น
บ่มีผู้ใดฮู้แต่ว่าเจ้าพาค่อยไปแน่อีตนค่อยแน่ซอย
โอ้
สร้างว่าแต่
ค่อยแน่
ย
น้องบัด
ฉันแนวย่ามปาก็ได้เว้ากันบัดสิขึ้นก็สิให้เฮาไปเว้าอีกบัด
โอ้สรุปว่าตีไก่นี่ดีกว่าตีเมีย
จ้า
ตีไก่ก็สร้างมันเออก็พามันไปละเฒ่ามื้อแลง
เออ อาจจะมาตีเมียตีเออมึงก็ต้องว่ามันเด็ดขาดได้
จ้า
กูอยากจะบอกกับมันมาตีเมียมันจะมาตีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แล้วเดี๋ยวนี้
บ่ค่อยเลิกกับมันเด็ดขาดแล้ว
เออ
ว่า
มันสิยอมบ่ละบาดนี้
ยอมจ้ะ
อืม
พาหนูไปเด้อเด้อจ้ะ
แจ้งมาแล้วบอกของหั่น
เรียบร้อยจ้ะ
โอ้ร่างแผนเราตัวหั่นไปเส้นไปฤาษี
และเออ
เอา
อืม
ไปสีน้ำหาผัว
เออเออเออ
คันบ่พาค่อยไปก็หาผัวใหม่ให้ค่อยลด
เออนี่เด้บ่สนใจบ่นี่
ฮะ
เออพ่อใหญ่นี่เราก็โสดเด้ล่ะ
ไอ้ฤาษีนี่
เออ
เอาเจ้าโสดบ่พ่อใหญ่
เอาเมียบ่มี
โอ
เมีย้บ่มี
ย
เมียถูก
เมียทุกข์
เมียถูก
ว้าย
มึงก็จะบอก
เมียทุกข์ฮะ
เราบ่กิน
เออ
เหล้าบ่กิน
ยาบ่สูบ
ยาบ่สูบ
อืม
น้ำก็บ่อาบ
น้ำบ่ ว้ายโอ้ย
ว่าจะ
ว้ายมึงอย่าว่าเด้อเรามีสวนยางผู้ใดน่ะ
โอ้ย บ่ซื้อดอกเรา
บ่
เออ
ดีได้แต่ว่าเราตีไก่เท่านั้นล่ะ
อืม
เอาอยู่บ่
อัน
สวนยางนั่นก็บ่แม่นมีหลายอยู่ติ
มีได้อยู่บ่สวนยางหั่น
อืมมันมีห้าสิบต้นนี่ล่ะ
เฮ้ยห้าสิบต้น
เออ
ต้นต้นละไร
เฮ้ย หักอย่างเดียวขี้ไข่บ่เกี่ยวเด้อพ่อใหญ่ เอาคือเก่า
เอ้ย
อันยางมีห้าสิบต้น
ห้าสิบต้นนั่นแหล้ว
เออ
เออ
เพราะมันจังบ่ยากไปกี่เศร้าอีกก็ดีแล้ว
เออกินข้าวเดียว
บ่
เออ
ก็แล้วเนาะ
เออก็เดียวกันแล้ว
ค่อยจิบเอากับเจ้าอยู่ค่อยจะไปขายของเจ้าออกให้หมดเลย ค่อยก็อวยไปอวยมาปั่นมาข้างไว้ไง
เอา